สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร วันนี้คุณแม่มีผ้าถุงมาใหม่นะคะ ชาวบ้านเอามา ให้คุณแม่ช่วยไลฟ์ช่วยขายนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมายกราคาถูกๆเลยนะคะ ปกติเราขายกันอยู่ที่650นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาโปรอยู่ที่380นะคะ เป็นของชาวบ้านเอามาใหม่ค่ะ อันนี้มาใหม่นะคะ ของมาใหม่นะคะ ของมาใหม่เยอะแยะเลย พวงกุญแจช้างก็ทำมาใหม่ พวงกุญแจช้าง ตัวละ40 บาทเท่านั้นค่ะ ปกติขาย69นะคะ พวงกุญแจช้าง40 บาทค่ะ สวยมาก พวงกุญแจช้าง40 บาท ถนนผ้าคามขายตัวละ69นะคะ ร้านแม่สวยขายตัว40 บาทค่ะ ดอกพิกุลก็เยอะนะคะ ดอกพิกุลก็เยอะค่ะ แล้วคุณแม่ขอยกผ้าดักแด้อย่างดีนะคะ ต้องกราบขออภัยนะคะ ปากซีดปากเซียวเหนียวซับเหลือเกินนะคะทำงานทั้งวันได้1,500นะคะทำไปทำมาได้5,000เพลงเขาร้องมาแบบนี้ ตัวนี้แกะโอบอย่างดีนะคะ ท่านใด FF คุ้มเลยนะคะ อันนี้ของมาใหม่เจ้าใหม่นะคะ บอกว่าไม่มีเงินค่าเทอมให้ลูกไม่มีเงินค่า ซื้อกับข้าวให้ลูกกินก็แล้วผ้าเข้ามาขายนะคะ ผืนแรกเลยนะคะ ยังไม่ได้ติดรหัสเลยสวยมากนะ เป็นผ้าดักแด้อย่างดีค่ะ แกะโอบด้วยนะ น้ำตาลทองนะ380 บาท ของเซตนี้คุณแม่จะกองหลังบ้านนะใคร FF เลยนะคะ จะไม่ไปรวมที่หน้าบ้าน เพราะหน้าบ้านขาย390หลายท่านจะบอกว่าเอ้าทำไมไม่ขาย390เป็นของคนละเจ้าค่ะ เป็นของคนละเจ้านะคะ โปรโมชั่นถูกๆเลย รหัสดีๆนะคะ แต่ยังไม่ได้ติดรหัสค่ะ ตัวนี้ตามใบโพค่ะ ลายใบโพนะคะ ดักแด้อย่างดีสีเปลือกไข่แล้วก็สีมะเหมี่ยว สวยมากนะคะ380 บาทนะคะ380 บาท แต่พอคุณแม่ยกไลฟ์เสร็จคุณแม่ไม่ได้อยู่ร้านนะวันนี้คุณแม่จะขึ้นไปรำ งานแห่ปราสาทพึ่งพรุ่งนี้ที่จะได้จัดของให้กับท่านนะ ท่านโทรมาบอกว่า F สิ้นไว้คุณแม่ก็จะ F ไว้นะคะแล้วก็จะจัดให้ท่านพรุ่งนี้เนี่ยค่ะสวยมาก ตัวนี้เป็นหมี่ขั้นนะคะ เป็นหมี่ขั้นสวยๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นอย่างดี ราคา650วันนี้เอามาโปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่380 บาทค่ะ380 บาทนะคะ สี ทองค่ะ น้ำตาลทอง ออกส้มทองสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ380 บาท380 บาทเท่านั้นเองค่ะ
เสร็จแล
สวัสดี้ค่ะมาเอาชุดเหรอ
ว
มาลูกมา ชุดทำให้แล้ว
ย่าคะเสร็จแล้วเอาไว้ไหนอะ
ทินเอาถุงผ้านะลูกเอาถุงผ้าใส่ให้พับดีๆให้ป้าเขาถุงผ้าที่เอามาใส่เมื่อกี้นี่นะลูกนะ แม่ทำให้ตั้งแต่วันนั้นละ สีนี้สวยมากนะคะลายมงกุฎเพชรค่ะ ผ้าทอแน่นทอหนาทอดีสวยมาก ทอดีทอแน่นทอหนาค่ะ380 380นะคะ ตอนนี้เคยยำค่ะผีเสื้อน้อย ออกโทนสีฟ้าสวยมากเคยยำนะคะ380 บาทท่านซื้อแล้วได้บุญ ซื้อแล้วได้บุญค่ะ สวยๆเลย คุณยายไม่ได้คุยด้วยเลยคุณยายค่ะไรอยู่ คุณยายไม่ได้คุยกับหนูเลย ค่ะสวยมากนะคะสีฟ้า380 บาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาเป็นสีส้มนะ เอาถุงผ้าไงแม่ย่าบอกให้เอาถุงผ้า เอาถุงผ้าเอาถุงผ้า นู่นนู่นนู่น นั่นใส่ให้นี่หน่อย ใส่เลย นี่ค่ะพื้นที่สวยมากนะคะ ท่านไปเอฟท่านจะนอนไม่หลับเลยทอแน่นทอหนาทอดีค่ะลายมงกุฎเพชรค่ะ380ของที่ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะเอามาไลฟ์ขายถูกให้ ขอบคุณนะลูก ยาวด้วย2 เมตรกว่าๆเลยนะ ติดตัวหน้าย่าอีก199มี8 ใบ ตัวนี้เป็นทอหมักไม้ตีเกลียวนะคะ ทอหมักไม้ตีเกลียวแท้ไม่ยก490มีผืนเดียว
ย่า มันเหลืออีกสี่อัน
มาติดก่อนติดกันหมดก่อน ติดกันหมดก่อน อันนี้ทอหมักไม้ตีเกลียวนะคะเป็นลายหมี่ขั้นค่ะมีผืนเดียว380เป็นทอหมักไม้ตีเกลียวนะคะสวยมากๆนิ่มมาก ที่คุณแม่ยก490นะคะแต่วันนี้ไม่ได้ยก490นะมีผืนเดียว380ทอหมักไม้ตีเกลียว ท่านลองดูค่ะหมี่ขั้นสวยมากลายสเก็ตทำ สวยมากทุกผืน2 เมตรกว่าๆหมดเลยนะคะ ทุกผืน2 เมตรกว่าๆหมดเลย ทุกผืน2 เมตรกว่าๆหมดเลยค่ะ ทุกผืน2 เมตรกว่าๆหมดเลย สวยมากๆเลยนะคะ FC ท่านได้ดูคุณแม่อยู่ F ได้เลย ที่ดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่คุณแม่ยกคนละลายหมดเลยนะคะพาสเทลหมดเลย มีขั้นพาสเทลสวยสวยค่ะท่านดูได้เลยของจริงนี่สวยมากๆเลยนะคะ ของจริงนี่สวยมากๆเลยนะ ถูกมากด้วย390 บาท390 บาทเอ้ย380 บาทค่ะ เซตนี้จะยกอยู่ด้านหลังนะคะจะไม่ไปรวมอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะเป็น390อันนี้เป็นของชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆแกะโอบสวยงามมาก แกะโอบสวยงามมากเลยค่ะเป็นลายปลานะคะ ปลาเงินปลาทองค่ะแกะโอบสวยงามมากๆเลย ปลาเงินปลาทองค่ะ ปลาเงินปลาทองค่ะ ต่อมาค่ะต่อมา อันนี้เป็นลาย อะไรเนาะเป็นลายแบบ เขาเรียกลายชาแนลป่ะ สวยมากนะคะตัวนี้น่ะ มีผืนเดียวค่ะ ผืนเดียว380นะคะ ท่านได้ดูคุณแม่ UF เลยนะคะ ผ้าเซตนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ380หมดแล้วหมดเลย380นี่มี2ผืนค่ะ หัวใจร้อยเรียวเป็นหนึ่งเดียว มี2ผืนนะคะต่อกันเลยค่ะสวยมาก สีแดงคลั่งค่ะ หัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวค่ะสีแดงคลั่ง ผืนละ380 บาทค่ะ
เสร็จแล้ว
เอากองมันลูก เอากองมันนั่นแหละ ตัวนี้ยิ่งสวยค่ะสีไพล สีไพลสีไพลสีน้ำตาลสีม่วง สีเปลือกไข่สวยมากนะคะ ของจริงนี่สวยมากเลยนะถูกด้วยค่ะ380 380 บาทเท่านั้นเองค่ะ380 บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยๆนะคะผ้าเจ้านี่สวยที่สุดสวยมาก สวยมากสวยที่สุดขายถูกที่สุดค่ะ งามมากนะลดไปอีก10 บาท สวยๆเลยท่านเอฟเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยสวยๆเลย หมดแล้วหมดเลย ท่านดูได้ค่ะสวยๆสวยมากค่ะ สวยมากๆสวยมากๆเลยค่ะ โอ้ตัวนี้เป็นสองลาย เป็นสองลายตัวนี้ เป็นสองลาย ตัวนี้เป็นสองลายนะคะมีผืนเดียว ตัวนี้เป็นสองลายมีผืนเดียว ตัวนี้350นะคะ สวยมาก350ผืนเดียวนี้ ลายคล้ายๆกัน โอ้ตัวนี้เคยยำนะคะ ตัวนี้เคยยำนะคะเคยยำสไลด์นะคะตัวนี้ เคยยำค่ะเคยยำดูเครือค่ะ ตัวนี้เป็นเครือยำนะคะ380 บาทเครือยำ เครือยำ380ค่ะ เครือยำสีทองสวยมาก เครือยำนะคะ ลายใบโพเครือยำค่ะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสท่านต้องแคปหน้าจอนะ ส่งไลน์ให้หาคุณแม่แล้วก็โทรหาแม่ ดูผ้าให้หนูหน่อยแม่ก็จะแคปไว้พรุ่งนี้จัดนะคะ จัดพรุ่งนี้นะคะท่านอย่าเพิ่งโอนตังนะต้องให้แม่คิดเงินก่อน ลายใบโพเคยยำค่ะสวยมาก เคยยำค่ะ380 บาท ของที่แม่ยกนี่สวยๆทั้งหมดเลย สวยๆทั้งหมดเลยค่ะ
ที่นี่เสื้ออะไรลูก
สวยๆทั้งหมดเลย
ร้อนไหม
อืมไม่
สวยๆทั้งหมดเลยค่ะ380 บาท
นี่ไปอาบน้ำลูกปะ
อาบแล้ว
อาบแล้ว ตัวนี้ ทอหมักไม้ตีเกลียวค่ะ ทอหมักไม้ตีเกลียวค่ะเห็นไหมครับจะเงานะตีเกลียว ทอหมักไม้ตีเกลียวสไลด์380 380ค่ะท่าน F มาได้เลยนะคะ F มาได้เลยค่ะ ต่อมาผีเสื้อน้อยมี2ผืนค่ะ ต่อกันเลยนะคะแดงคลั่ง เป็นผีเสื้อน้อยผีเสื้อคู่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ2 เม็ดต่อกันเลยโบแม่น2 เม็ดต่อกัน2ผืนต่อกันค่ะ2ผืนต่อกันนะคะ2ผืนต่อกันค่ะ380ผ้าดักแด้อย่างดีเลย สวยๆเลยนิ่มๆทอหนาทอแน่น อันนี้ก็2ผืนต่อกันนะคะสวยมากลายสะเก็ดทำสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนิ่มมากพลิ้ว ขายกันผืนละ650เลยนะแต่วันนี้คุณแม่มาโปรอยู่ที่380มี2ผืนต่อกัน มี2ผืนต่อกัน ราคานาทีทองเลยค่ะ F มาได้เลย ราคานาทีทองเลยนะคะ ราคานาทีทองเลยค่ะ380มาอีกแล้วเครือยำ เครือยำม่วงตัวนี้สวยมาก เครือยำแกะโอบค่ะ เครือยำแกะโอบสวยมาก สีไพลสีม่วงนะคะเครือยำแกะโอบ ต่อมาสีม่วงค่ะ สีม่วงเปลือกไข่ สวยมากนะคะลายสเก็ตทำมี2ผืนต่อกัน ผืนละ380 บาทเท่านั้นค่ะ มีขั้นค่ะ มีขั้น สวยงามมากๆเลยนะคะมีขั้น มีขั้นค่ะสวยงามมากๆเลย380 บาท อันนี้ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะทอแน่นทอหนาทอดี
ไปไหนอะ
สวยงามมาก สองผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายจ้ะ ผืนสุดท้ายตะเกียงอลาดิน สวยงามมาก สีแดงเปลือกไข่นะคะสวยมาก ผืนสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมคามสวยกราบขอบคุณ FC สายบุญค่ะ คุณแม่มีกระเป๋าสตางค์2ซิปมาใหม่สวยๆ คุณแม่มีกระเป๋าสตางค์2ซิปมาใหม่สวยมาก เยอะมากสวยมาก ใช้ผ้าดักแด้ทำค่ะ เยอะมากสวยมากน้องทีนบอกอันนี้สวย อย่างดีนะคะ ราคา390วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่ใบละ280ปกติคุณแม่จะยกขาย350นะ2ซิปอย่างดีเพิ่งเย็บมาเยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยนะท่านใด FF ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ให้ดูกองกินกึ้มมักใหญ่ทินยกกระเป๋าให้แม่ย่าดูสิ นี่ค่ะ อันนี้เป็น2ซิปอย่างดีนะคะสวยๆเลย อันนี้ก็ขายนะคะคนนี้ก็ขายนะคะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้ก็ ชื่ออะไรนี่
ชื่อน้องทีนค่ะ
เป็นใครมาจากไหน
เป็นหลานยายสวย
เป็นหลานย่าหรือหลานยาย
หลานย่าด้วย
เป็นหลานย่าลูกใครนี่
ลูกป้าป๋า
ลูกป้าป่า
ซันเดย์
ลูกป้าป่าซันเดย์ ทำไมหน้าสวยจังเลย <laughs> นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะแล้วก็มีกระเป๋าถุงเงินถุงทองด้วย อันนี้ใช้ตีนจกทำนะคะ ราคา199ค่ะโปรโมชั่น150นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมคามสวยต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนให้ท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะ081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะ แม่สวยสกลนครผ้าเม็ดหลายท่านก็บอกว่ามีสีอะไรบ้าง นี่ค่ะผ้าเม็ดนะคะสีแดงข้าง180สีแดงข้างล่างก็180ตัดเซตเข้ากันได้นะ สวยงามมากๆเลยนะคะผ้าดักแด้นะคะผ้าสีคราม180ดักแด้สีงาช้าง180สีเปลือกไข่180หมดเลยนะคะ มีแต่สวยๆเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ยังเหลืออยู่สไลด์นะเหลือสไลด์อยู่นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยก็ ปิดร้านแล้วจะขึ้นไปงานแห่ปราสาทผึ้งนะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่ได้เลยนะ 081 ค่ะ 380 4338สร้อยคอเส้นใหญ่ หลายท่านบอกอยากได้ อันนี้ไม่ขายนะคะมาโชว์นะ หลายท่านอยากได้บอกไม่ขายเอามาโชว์ ตัวนี้ทำมาโชว์นะคะ ทำมาโชว์ค่ะ ทำมาโชว์โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะ ขึ้นไป งานกาชาไองาน ที่งานปราสาทผึ้งเนาะค่ะ ไป3 วันเลย แต่กลางวันขายของอยู่ค่ะ เปิดร้านแล้วก็ปิดไปพรุ่งนี้คุณแม่เดินแบบ ชุดเดินแบบผ้าครามคุณแม่ก็ตัดแล้วนะ ตัดวันเดียวนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ FC สายบุญ พอดีสายบุญเนาะได้โอนเงินเข้ามา เยอะแยะมากมายเลยนะคะแจ้งให้ท่านได้รับทราบแล้วล่ะ สายบุญที่จะร่วมบุญกฐิน9 วัดเนาะ ร่วมบุญกฐิน9 วัดคุณแม่จดรายละเอียดไว้ จดรายละเอียดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะจ้างแจ้งท่านอีกทีหนึ่งนะคะ จดรายละเอียดไว้ ก็จะมี ลำดับที่9นะคะ รหัส A569 นะคะ569ท่านก็ร่วมมา 1,000 บาทลำดับที่ A569 ร่วม 1,000 บาท แล้วก็ หลายท่านนะคะที่ได้ โอนเงินมานะคะเดี๋ยวคุณแม่จะลงแล้วก็จะแกล้งท่านอีกรอบหนึ่งนะคะพรุ่งนี้กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ